น้อมเศียรเกล้า หัตถ์ประนม บังคมบาท วโรกาส เฉลิมพระชนมพรรษา เหล่าทวยราษฎร์ แซ่ซ้อง ก้องพารา พระมหากรุณาธิคุณหนุนนำไทย ลุ 12 สิงหาคม อุดมฤกษ์ พระเกียรติเกริกก้องฟ้า พลาดิสัย 91 พรรษาดล มงคลชัย เชิญเทิดไท้ ทุกชั้นฟ้ามาอภิบาล สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ราษฎร์ทั้งปวงต่างน้อมจิตอธิษฐาน ขอพระองค์ทรงปรีเปรมเกษมสราญ ตราบจิรัฐิติกาลนิรันดร์เทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง